นี่แจกขนมจ้า นาริตะแจกเอง ตูตะ <laughs> เอเลชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ 8 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดของพี่แพรวพราวแสงทองนะคะ เราได้มีการจัดโรงทานในหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวกำลังจะออกไปแจกกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้ 4 โมงเย็นนะคะ พี่แพรวก็มีอันนี้มาแจกนะคะ มีผ้าห่ม เครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ผ้าขนหนูนะคะ ส่วนของเอนะคะ ที่ไปร่วมโรงทานก็มีเหมาร้านลูกชิ้นนะคะพี่น้อง เดี๋ยวอีกสักพักเราจะออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศการแจกของกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง มีใครมาร่วมแจกโรงทานบ้างนะคะ นี่แล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาฮอดแล้วนะคะ ที่แรกว่าจะไปแจกอยู่สหกรณ์ร้านค้า แต่ว่ามันฮ้อนแดดนะคะพี่น้อง ก็เลยแจกที่บ้านของแม่เทพนะคะ ตัวเล็กจ้า
สวัสดีค่ะ
ช่องยังนี่
ฝากช่องตัวเล็กชาแนลด้วยนะ
แน่จ้า
ฝากช่องด้วยนะคะ
<laughs> ฆ่ากันสองคนเนี่ย โยงไปที่ฆ่ากันพี่น้อง
เอาไปก็จะคนมักมักเลย อันให้เขาเห็ด
ที่ฆ่ากันเมื่อนั้นอยู่อุดร
แบบว่าตัวเล็กกับพี่เอสจะได้กินไหมวันนี้อะ
คนเห็นอยู่
ว่าพยาบาลสิแตก ตัวเล็กจะเย็นๆ แล้วต้องอาจารย์คุณบอก ล่าสุดไม่ได้พูดมัก มีแต่คนชมแล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่มักนะคะ ที่ติดตาม ไก่
เนี่ย ได้ร้านลูกชิ้นกับพี่น้องมาเฮ็ดโรงทานมื้อนี้ นี่รถยังไง นี่
ลูกชิ้นแบบ
เป็นลูกชิ้นนึ่งนะคะ ชิ้นหนึ่ง โอ้ย น้ำจิ้มมันบ้านน่ากินน่ะ ชื่อร้านนี่ยังกันนี่
คะ
อยู่อันเรื่องมันปะคะ
อ๋อ น้องสโหน่ค่ะ
เอาน้องสโหน่
จ้ะ
จ้ะ
เจ๊ออลูกชิ้นนึ่ง
เจ๊ออน ว้าย ทำไรไหลยังเลยพี่น้อง นี่ว่าบรรยากาศ ตอนนี้กำลังจัดของพี่น้อง บ่ทันเริ่มแจก รออีกสักพักนะคะ ก็ตอนนี้จัดเสร็จก็มีร้านลูกชิ้น มีร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวนี่พี่แพรวเอามานะคะ
กินได้ละพุทธะ
จ้า บ้านกินข้าวเขา
แต่งก๋วยเตี๋ยวให้ไปถ่าเพิ่นก่อน
ก๋วยเตี๋ยวนี่มาแต่ไสค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวมาจากบ้านสามแยกภูกอย
อ๋อ จ้า นี่พี่น้องบรรยากาศกำลังสิเริ่มแจกกับพี่น้องค่ะ จัดของจัดหยังอยู่บ้านแล้ว มีหมวก มีผ้าห่ม เครื่องนุ่งห่มนะคะ นี่แจกขนมจ้า นาริตะแจกเอง ตูตะ <laughs> ไอพี่มากี่ นี่ เป็นบรรยากาศการแจกนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เริ่มแจกแล้วนะคะ ลาอยากกินลูกชิ้น
ลาอยากกินลูกชิ้น
ตูตา ตูตาหิวน้ำเด้อนั่น
หนูกินไม่ได้
แจกก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้อง เอา ผู้ไทยก็หิวข้าวแล้วบัดนี้ โอ้ย น้ำลายไหล นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศการแจก การมาที่ภาพลูกชิ้นเนาะที่เอเหมามา นี่
เดี๋ยวให้ดอก
เอาสีแดงบ่ลูก เอาสีแดงบ่
เอาสีแดงมาเฮานะ
ได้บุญนำกันนะครับพี่น้อง เอาบุญไปฝาก FC ด้วยนะคะ ให้ได้บุญกันทุกคน
ใส่เผ็ดหรือใส่หวานครับ
ใส่เผ็ด เอาสีเหลืองสองอัน
ฝั่งนั้นเป็นข้าวมันไก่อันป้าแจ๋วนะคะพี่น้อง ข้าวมันไก่ป้าแจ๋วนะคะ เอา โอดเจ้า โอดเจ้าหิวข้าว ข้าวมันไก่ป้าแจ๋วครับพี่น้อง
ค่ะ
อันว่าจะมาเฮ็ดซอยแล้วพี่น้อง ตื่นบ่าย 2
ตื่นสวยสวยแน่
โอ้ย
ตื่นเหลือ
เขาก็เป็นงานกันเนาะเมื่อคืนนี่นะ
มื้อแลงเฮ็ดหยังเนี่ย
มื้อแลงมันได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เป่าเค้กบ่ เป่าหรือบ่
เป่ามื้อนี้ก็ได้ ยังบ่ได้ซื้อ
ซื้ออยู่ อยู่ในตู้เย็น
เป่านำกันก็ได้นั่น
สวัสดีค่ะ กินแล้วบ่มื้อ
สิลักเป่าเค้กกับป้าแจ๋วดอก บ่มีเค้ก บ่มีเวลาไปซื้อ
เป่านำกันก็ได้
เป่านำกันก็ได้ มื้อแลงนี่ล่ะ
จ้า
แล้วนี่ก็สิไปหาอาหารป่า กลับมา
อาหารป่าไส วัดป่า
วัดป่าใดบ่รู้จัก บ่เคยไปเด้
จ้า
หิวข้าวพี่น้องเอ้ย
เอาไปกินแน่ เอาไปได้หลายห่อนะ
ไปบ้านกินข้าวนำหมู่
เอาไปได้หลายห่อเลย
กินประมาณเอกอีเล็กก็สิกินประมาณสามห่อ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวอีกถ้วยหนึ่ง บรรยากาศเนาะพี่น้อง เอาล่ะ อีหล่ามาเอาลูกชิ้นมาจ้า
อีหล่าก็อยากคือกัน อีหล่าก็หิว
อีหล่าเมื่อคืนนี้แล่นกระจายก็เลยแบบหิวนะ ตื่นเช้านะ
ขายังลุกมาทันได้
นั่งแล้ว
ขายังติ่งมาทันได้อยู่
แดนเซอร์ยุคแรก
เอาไปให้ลูกสาว
อ๋อ ลูกสาว
คือเหมือนว่ากล้ามาออก
คนพี่น้อง
คนหลายนะ ก็เลยว่ามาออกก่อน
ลูกชิ้นแซ่บไปเลย หอมหอม
แซ่บแซ่บ
นึ่งสมุนไพรเนาะ
แม่นค่ะ ลูกชิ้นนึ่งสมุนไพร นี่ก๋วยเตี๋ยวกับสมุนไพรด้วยกันนะคะนี่ ฮะ ยังจ้ะ ยัง
พี่น้อง หลังจากที่ทำโรงทานเสร็จนะคะ เราก็มาวัดป่ามาให้อาหารปลานะคะ นี่พี่น้อง สะพานยางเนาะพี่น้อง วัดป่า หนูก็เคยมาอ่านครั้งแรกค่ะ เอกเคยมาครั้งแรกนะคะ วัดป่าหม่องนี้ ย่างนำสะพานเนาะพี่น้อง ไปดูการให้อาหารปลากันเลยนะจ๊ะ เพิ่นหายก้อนแล้วค่ะพี่น้อง พี่แพรวกับอันพี่ยุ้ยนะคะ พี่บ้านฟินแลนด์ให้อาหารปลา เก่งกะพี่น้อง เอาแล้วมาส่งรอบนึงแล้วว่านั่นย่างกลับไปรถเลยพี่น้อง
ฉันไม่อยากขึ้นถ้าเดี๋ยวฉันตกไป
เขาบอกว่าอันคนพิการนั้นไปใส่มาใส่น้ำมูยาก ขอลองเด้อค่ะ นี่ลุยมูบ่ไปนี่ลุยกับไป
ไปดีก็
ไปได้สู้มอง
แต่เอมาคาดีๆมากไปว่าทองใหญ่ได้วันนี้
นอกแม่เนาะ
ตัวลงไปนี่นี่หนังพี่หนังมาดิ
เนาะให้อาหารปลานะจ๊ะ
มันอ่ามาเทียเดียวกับเบิร์ดบางที่เราผมมันอ่ามา
มันกินตัวหน่อยนะ
ว่าไม่นะพี่ดอก ข้างนี้คนไหนร้ายแหละ นี่พี่น้อง จ้า ได้บุญด้วยกันนะจ๊ะ FC ทุกคน แบบหลายอะพี่น้อง
ไปไหมเดี๋ยวนะ ไปไหม
เดี๋ยวย่างมาให้อีกข้างหนึ่งพี่น้อง อุ้ย พี่น้องเห็นบ่คะ ตัวบางใหญ่
อย่าไปเด้อ มันห่างเด้อ นั่นน่ะ แถว อย่ามาอีก มันโยมโยเย่นั่นเห็นบ่
เอาผู้เฒ่าด่ากันแล้ววันนี้ ผู้เฒ่าให้กันแล้ววันนี้
มันโยมโยเย่กลับมา
ผู้เฒ่าให้กันแล้ววันนี้
เออ เออ นั่นอยู่ซื่อเสานั่น เออ เสาอำเภอนั่นล่ะ มันจังมองเป็นตา
ผู้เฒ่าให้กันแล้ววันนี้ บอกว่าฟังดิ งางลวงลวงไป เฮ็ดอีหยังวะ
เฒ่าจนขาสั่นยังแยงไปอยู่
เรียกกูบอกว่าบ่ทำดอก อันนี้ถ่วงว่ามันหักนั่น
น่าจะยกเยกยกเยกยางไป เบิ่งทางหน้าแน่หนู เบิ่งทางหน้าแน่ หม่องเธอสิย่างไป โอ้ย
อันนี้บอกว่าประกันบ่ละ ประกันบ่หลายยังไปฉันมา
เบิ่งวิกกี้ ลืมเบิ่งว่าสั่น บ่เบิ่งสะพาน เบิ่งย่างไป
ประกันบ่หลายยังไป
ใช่เอาแล้วครับ ดูใช่แล้ว
ค่ะ หลังจากที่เราไปทำบุญกันมานะคะ ทำบุญให้อาหารปลากันมานะคะ ก็มาเตรียมกับข้าวปาร์ตี้ตอนเย็นอีกนะคะ กินข้าวแลงค่ะพี่น้อง ก็ได้กุ้งนึ่งนะคะ กุ้งนึ่งแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ตั้งแต่แรกนะพี่น้อง เราฝากให้ฝากกินนะมันอีกอะ ย่างไก่บ้านนะคะ แล้วก็มีกุ้ง มีปลาหมึกนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดแชร์กันไปเยอะๆนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ อ่านทุกข้อความค่ะพี่น้อง ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ